ใส่สีรูปวาดจากภาพล่องหนนี้จะให้กลายมาเป็นสีได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ วันนี้เราจะมาทำมายากล
โอ้ ก่อนที่เราจะเสกสีลงไปได้เนี่ยเราก็ต้องท่องคาถาก่อน1 2 3
โอมนะโมนะโมมาเสกนะโมมาไล่โควิด โควิดที่กำลังพ้นพิษ โควิดที่กำลังพ้นพิษอะไรโควิด
ไล่โควิด ด้วยกันทุกคนเอาเพียง
ในคน เพียง
ว้าว1 2 3ว้าวโอ้โห หุย ดูสิ
ดูสิคะทุกคนวันนี้สีด้วย
สีด้วยอ่ะโหมหัศจรรย์จริงๆเลยเรามาลองอีกอันนึงกันดีกว่าเสกเสกเสกให้น้ำให้เป็นน้ำพิเศษ
ว้าวสิจะมาก โอม โอมนะโมนะโมมาเสกนะโมมาไล่โควิดดูว้าว
โอม โอ้ มา
ไปเลย
1 2 3ว้าว โอ้โห1 2 3คุณแม่รูปดอกไม้ ว้าวสวยจังเลยค่ะนี่มีอีกอันนึงมีอีกอันนึง
เจลง
รูปหัวใจ ว้าวสวยจังเลย
ชอบหัวใจจักเลย
โอ้โห แม่เราก็ทำหลอกเด็กได้เนาะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ครูนกเล็กจะมาสอนทำเดี๋ยวเด็กๆจะได้เอาไปทำที่บ้านเองสนุกสนุกนะคะมา
ใช่ค่ะทำง่าย
เรามาทำกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราเอาออกก่อน
มาอุปกรณ์ของเรานะคะก็มี กระดาษชำระค่ะ
สำหรับชำระก้นนะคะ
แบบนี้นะคะเราพับครึ่งแบบนี้นะเลือกชนิดที่แบบว่ามีความหนาหน่อยนะคะจากนั้นเราก็เอามาวาดมาเราวาดมา สีเมจิกค่ะ
สีเมจิก
สีเมจิกถูกใจเอามาเลยค่ะสีเมจิกระหว่างนี้เดี๋ยวแม่เอา อันแรกเนี่ยอันดับแรกเราก็จะ ล่างก่อนเดี๋ยวแม่จะวาดรูป อะไรดีนะนี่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 โอ้ นี่ ถ่ายซิแม่จะวาดรูปอะไร
วาด อ๋อทายสิคะน้องทุกจีจะวาดรูปอะไร
นี่ นี่วาดก่อน
นี่เป็นหน้าคน หน้าคน หน้า
นี่ อันนี้วาดรูปอะไรดีถูกใจวาดรูปอะไรคะ
อึค่ะ
<laughs> วาดรูปอื่นไม่ได้เหรอนี่หลังจากที่เราวาด ข้างหน้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ เสร็จหรือยังลูก
ยังค่ะ
ยังนะคะ เอาต้องเขียนบอกเขาด้วยนะ
เดี๋ยวเขาคิดว่าเป็น snowman
<laughs> เราวาดแต่ด้านหน้าใช่ไหมคะแล้วเราก็เปิดดูซ้อนข้างในค่ะเห็นไหมคะมันจะม
น้องีใจลายน้อยจัง
รอย มันจะมีรอยเมจิกซึมมาติดมาอย่างเงี้ยค่ะเราก็ระบายสีด้านในเลย แล้วก็วาดตามโค้งที่มันเป็นรอยที่มันซึมมาค่ะ เปิบมาอย่างนี้เลย หมูยิ้มหมูยิ้ม หมูยิ้มนะ หมูสีอะไรดีอะคะ
ไม่รู้ค่ะ สีชมพูสิคะ
หมูสีชมพูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หมูพีหมีภู
<laughs>
หมู เราระบายสีเฉพาะข้างในนะคะข้างนอกตรงนี้เราไม่ต้องระบาย ระบายสีชมพูระบายสีชมพูตรงแก้มนี้ดีกว่าตรงแก้มให้เป็นสีชมพูแล้วกัน
โอ้สีน้ำตาลไม่ดี
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แม่เป็นหมูสีเขียว หมูติดเชื้อ ใช่ หมูติดเชื้อหมูเขียวเขียวอ่ะหมูเขียวแล้ว หมูไม่ได้แช่ตู้เย็นมันเขียว นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วมา นี่แล้วก็พับกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยแล้วก็จะไม่มันก็จะไม่ได้เห็นสีนะคะมันจะเห็นแต่รูปร่างเท่านั้นเองนะเหมือนของถูกใจเลยมาเราเอามาลอยน้ำกันดีกว่าค่ะมาเสกคาถา
โอมนะโม
โอนะโม
เสก
นะโมมาไล่โควิด โควิดที่มันพ่นพิษ โควิดที่มันพ่นพิษมาไล่โควิดด้วยกันทุกคนอ่ะ1 2 3ว้าวโอ้โหของถูกใจน่ากลัวมากเลยอ่ะมันแบบมันน่ากลัวมันเหมือนเจดีย์ล้างๆหรืออะไรสักอย่างอ่ะมันน่ากลัวมากเลยอุ้ยดูสิหมูเขียวของแม่ หมูลืมมาแช่ตู้เย็นเขียวเน่าแล้ว อันนี้ก็เป็นที่ครูนกเล็กได้วาดไว้หลายรูปเลยนะคะเดี๋ยวเราเอามาเล่นกันดีกว่าค่ะนี่เด็กๆก็เอาไปทำเล่นดูนะคะมา พร้อม1 2 3ของแม่รูปดอกไม้ ว้าวสวยจังเลยค่ะนี่มีอีกอันนึงมีอีกอันนึง
เจลง
รูปหัวใจ ว้าวสวยจังเลย
หัวใจจังเลย
โอ้โห ว้าวมากเลยค่ะเป็นกิจกรรมสนุกๆที่เด็กๆสามารถทำเองได้นะคะที่บ้านก็ลองไปประดิษฐ์คิดทำดูนะคะทุกอย่างต้องรู้จักฝึกและลงมือทำค่ะสนุกไหมคะถูกใจ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะวันนี้ครูนกเล็กลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย